สองลุ่มหนึ่งอุ้ยถอยหลังจักจักอุ้ยโจโจโจ ตาถอยหลังคือตาหักเดะเฮ้ยเฮ้ยใส่เกียร์ถอย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอ้ยอย่าเฮ็ดเขา อย่าเฮ็ดเขา เขาเศร้าดื้อแล้ว
ท่าทางบ่เซา
เอาแล้วเอาแล้วสวัสดีนะคะสวัสดีแม่ๆนะคะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่ นะคะ น้องใบข้าวนะคะแล้วก็ช่องพังปีใหม่
ใจให้
พังใบข้าวนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่กาแฟบอกว่าอย่าดื้ออย่าเฮ็ดแม่เล่นจังสันแม่เล่นเก็บ เพิ่นมาเล่นน้ำกัน แม่กินหญ้าเสยแล้วพุ่นเอาสองลุ่มหนึ่งอุ้ยถอยหลังจักจักอุ้ยโจโจโจ ตาถอยหลังคือตาหักเดะเฮ้ยเฮ้ยใส่เกียร์ถอย มาแม่มาแม่เขาว่า เอาจอบเข้าไปแล้วบัดนี้เอา
อือ
ตั้งหลักก่อนกาแฟว่า
แตะแตะเขาเบิ่งดู แตะแตะเขาเบิ่ง
ให้จับนี่ ให้จับนี่เด้อ หนูบ่ดื้อแล้ว
อืม เห็นแขวเนาะกาแฟเนาะ
เพิ่นเทิงหยอกน้องเทิงเบิ่งแม่เขาได้เดี๋ยวนี้
อืม
กลัวแม่เขา มาข้างหลัง เล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน แฟเอ้ยเล่นน้ำกัน
นั่นหูน้องนั่นน่ะ
เล่นน้ำกันลูกเล่นน้ำกัน เด้อพูดอะครูซื่อๆเด้แต่บ่กล้า อาจา แตงไทย แตงไทยออกมาตัวบ่เคยเล่นให้เขา
มาลูกมาแตงไทยมามานี่มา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 
ให้เขาเล่นน้ำกันพุ่นเห็นบ่ <laughs> เขาถือลำหญ้า
โอ้เก่ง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 นุ่นเขามาตำด่านแล้วนุ่น
มาเอารางวัลมาเอารางวัล
เขามาตำด่านแล้วนุ่น
นั่นดิ เขามาเล่นน้ำล่ะ กัดเจียวแต่นอกัดเจียวแต่นอกาแฟเพิ่นสิว่าติ เอาจะบาทซะเนาะ
เดี๋ยวน้องละเมอไปยุ
ยุ่งหลาย เล่นด้วยกัน ก่อนสินอนติ กว่าจะหลับเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยใส่เกียร์ถอยเหรอเอ้ย
ถอยหลัง
โอ้รถคันนี้ถอยดีแท้เนาะพูดอะพูดอะ
ถอยสู้
ถอยสู่จ้า ถอยตั้งหลักจ้า ก็มาดิคะ กลัวซะที่ไหน กาแฟบัดเขาจับขาหนึ่งยกสีฝ่าปังงางเด้
หนึ่งถุงปุ๋ย
นั่น เพื่อนรักต่างสายพันธุ์ หยอกกันพอได้นอนวน <laughs>
มีกระทืบเท้า
เพิ่นคือสิว่าใจหายแล้วเด้อ เอาไหมเอาไหม
ลมเสียลมเสียเด็กน้อยลมเสีย
อาจจะบาดได้ล่ะ
มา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  เป็นยังไงกาแฟเป็น โซดาอยู่นี่ละโซดา
นั่น เขามีเมียปกป้องเนาะนั่นนั่น ฉลาดนะ หูว่าจะอันนี้บ่ได้ละเรียนไปหาแม่ ฮะฮะฮะ <laughs> ฉลาดมากใบข้าว หูว่าพี่กาแฟบ่กล้าเข้าไปใกล้ หนีไปหาแม่เนี่ย นั่นยังแต่ตามเขามาอีกอยู่ บ่แล้วบ่เลิก เอา
บ่มีของกิน
หาหมู่เล่นที่เนาะ กาแฟนั่งลง กาแฟนั่งลงให้น้องจับดีๆแน่ <laughs> ใจแค่ถอยเนาะ เอ้ยยังเป็นตาสั่งแต่ ถอยอุดรูดอุดรูดอุดรูด
คนดูนงนี่
ก็มักหยอกเขานำเขาหนีออกมาก็แล่นน้ำก้นเขานี่ <laughs> ไปอีกแล้ว
เด็กน้อยอารมณ์เสีย
หงุดหงิดตั้งแต่บ่ได้กันนี่ก็พอพุ่น
ยุงกระจายเอา
ใบเข่าเอ้ยยุงก็หลาย ทำท่าคือเด้ ทำท่าเหี่ยนเหี่ยนเด้
โอ้ยทางพี่บ่ยิงก็ได้เลย
เขาไปหาแม่เขาแล้วบ่นี่ เนาะตั้งหลัก ลูกช้างกับลูกหมานะคะ <laughs> ถือข้อกันดีคักกด เพื่อนเล่นเขา นอนลง เนี่ยอันนี้เขานอนลงกับเสียหัวส้นเขาเนาะ นั่น เล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน อยู่บ้านหลังเดียวกัน กาแฟตกใจ เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันโตขึ้นมาเราก็จะไปเที่ยวด้วยกันแต่ละ
เว้าเนี่ย ไปยืนใส่โคก บ่ยอมเลย
บ่ยอมบ่ยอม สิเอาขึ้นให้ได้อะบ่ยอมนะ น้องเขาเล่นกันนะคะแม่แม่ ถ้าแม่นว่ากาแฟกัดหนาปันนี่บ่อันนี้แล้วใบเขา <laughs> วิ่งตั้งหลัก อย่างละลักกี้ลักกี้อยากเล่นน้ำเขา โอ้ลักกี้อยากเล่นน้ำมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็ตามมาละกาแฟ สำคัญตามเขาต่อยต่อย เป็นตาฮัก ปานนี้ พี่เลี้ยงได้นี่ ดูแลน้องดีค่ะ เวลาน้องดื้อค่อยปราบปรามนะนี่ ทหารหลับ
แม่ต่ายมองน้องกาแฟ เอากาแฟกินยาแล้ว
มองอยู่แต่ว่าบ่เป็นหยัง
กาแฟ
เกรงใจลูกนะเกรงใจลูกแห้ง
กาแฟกินยาแบบ
ถ้าลูกเล่นกับกาแฟไม่ถ้ากาแฟเข้าไปหาก็ไม่กล้าทำนะ <laughs> บัดก็เดขาออกมาเข้าเดียวเถอะได้ละกาแฟเอ้ย
กาแฟเป็นช้าง
<laughs> สิคาบออกมาหยัง
กินยามันจะเข้าสิแก กินจะเข้าสิ
นั่นแหละมาอ่อนแล้วเพิ่นก็ได้ นั่น ทางนั้นดี
เข้าใจดี
ทางนั้นว่าจังได เขานั่งแล้วมาถั่ว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆตัว อยากเล่นให้เขาก็ค่อยๆตัว ไปค่อยๆไปให้จับแน่ นี่ อุ้ยเข้าไปจ่อย อุ้ยอุ้ย ตามพี่กาแฟไปแล้ว
มาตัวนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีหมูจอย แม่ๆก็อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะ ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวนะคะแล้วก็ช่อง พังปีใหม่ พังใบข้าวจ้า ไปหาแม่แล้วนะ อย่าลืมนะคะ แม่ๆฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า